แฟรงค์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในตอนนี้ครอบครัวของเขาประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจตกต่ำ รวมถึงตัวเขานั้นได้รับภาระงานจากการเรียนออนไลน์มากขึ้น แถมยังต้องห่างจากพ่ออีกจนถึงณตอนนี้
แฟรงค์ช่วงนี้ที่บ้านเราทำงานหนักมากเลยนะ พ่ออยากให้แกทำงานทุกอย่างให้เสร็จจะได้กลับมาช่วยงานที่บ้านต่อ อ้ออย่าทำตัวเหลวไหลมากนะ พรุ่งนี้ฉันจะมาหาแก และฉันหวังว่างานทุกอย่างของแกจะเสร็จนะ ไม่เช่นนั้นฉันก็คงจนปัญญากับแกแล้วล่ะ
งานมันก็เยอะแล้วก็อะไรครูก็สั่งไม่หยุด แล้วก็พ่อก็บ่นงานก็อย่างเยอะเครียดเครียดคนก็ไม่ใช่หุ่นยนต์
ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนแฟรงค์ช่วงนี้เป็นไงบ้างอะ
โคตรเครียดเลยเว้ยมึง มันแบบงานมันเยอะมากแล้วพ่อก็ไม่ว่างแล้วตังค์ก็ไม่ค่อยมีด้วยไม่รู้มันช่วงนี้มีแต่เรื่องเครียดๆหรอเครียดมากไม่ไหวแล้วเนี่ยก็บอกพอจะมีแบบ
อืม
มีวิธีไหมแบบมีเพื่อนคุยมีอะไรก็ได้
เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวกูจะส่งลิงก์เว็บเว็บหนึ่งเว้ย เป็นเว็บขายของออนไลน์ แล้วมึงก็สั่งสิ่งของที่มีชื่อว่ายาวิเศษเว้ย ยาตัวเนี้ยมันจะทำให้มึงเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็กลับมาสนุกสนานได้ในช่วงเวลาที่เคร่งเครียดแบบนี้นะ มันได้ผลดีมากเลยนะเว้ย
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
มันก็แค่ยาตัวหนึ่งเว้ย มันไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรมากหรอก มึงก็แค่สั่งซื้อมาแล้วก็มารอรับที่บ้าน แค่เนี้ย กูรับประกันเลย เดี๋ยวครั้งนี้กูออกให้ก่อนก็ได้ เพราะว่ากูเห็นว่ามึงเป็นเพื่อนกูไง
เออก็ได้กูก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเหมือนกันวะ
เออดีดีดี เดี๋ยวมึงเตรียมรอรับของได้เลย
คู่มือการใช้งานอะไรวะ อะไรคือยาวิเศษวะ อืมใส่เยอะไหมวะ
แฟรงค์นี่แกทำอะไรอะ
เออพ่อไม่ได้จังหวะพอดีเลยขอตังค์เลยดิ
ตังค์เหรอฉันก็ส่งตังค์ให้แกทุกเดือนอยู่แล้วแกจะเอาอะไรอีก
ก็เมื่อวานเพื่อนส่งยาวิเศษมาก็เพื่อนบอกว่าถ้าอยากได้อีกเอาตังค์มาซื้อ
แฟรงค์นี่แกติดยาเหรอ
ก็มันเครียดอะมีแต่งาน
เครียดเหรอแล้วฉันทำงานหนักทุกวันเพื่อส่งเสียให้แกได้เรียนดีขนาดนี้แกเครียดอะไรแฟรงค์
เอ้าพ่อเคยถามผมบ้างป้าคุณอยู่นี่ผมเป็นยังไงอะผมมีความสุขไหมผมเครียดแค่ไหนอะโทรมาแต่ละทีมีแต่บ่นไม่ได้ด่าเคยสนใจผมบ้างป้า
ฉันไม่สนแล้วว่าแกจะรู้สึกยังไงอ่ะแต่ว่าตอนนี้แกต้องมากับฉันฉันจะพาแกไปบำบัด
แค่ส่งตังมาก็จบป่ะจะทำให้เป็นเรื่องวุ่นวายทำไมอะ
ฉันผิดหวังในตัวแกมากนะมากับฉันฉันจะพาแกไปบำบัด
แค่ส่งตังมาก็จบป่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะครับสำหรับการแก้ปัญหาในทางที่ผิดโดยใช้ยาเสพติดเป็นตัวช่วย ผู้ปกครองก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ครับโดยการสอดส่องคอยดูแลและตักเตือนในสิ่งที่ถูกต้อง หรือถ้าท่านพบเบาะแสการใช้ยาเสพติดก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ สุดท้ายนี้นะครับ ทางเลือกในการแก้ปัญหาของเรามีหลายทาง อยู่ที่คุณจะเลือกอะไร ระหว่างมีความสุขชั่วขณะในโลกแห่งความฝัน หรือจะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าในโลกแห่งความเป็นจริง